สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่องนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาบ้านของคุณตาบุญค่ะ นุชน้อยได้ยินมาว่าคุณตาบุญนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นนี่จักไปไสกับบ่ฮู้ค่ะ ไปพ้อผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะ ยืนเปลือยท่อนบนค่ะท่านผู้ชม นุ่งผ้าถุงท่อนล่างค่ะ เพิ่นแนมมาหาตาบุญเพิ่นก็บอกว่าให้ตาบุญนี่ไปจับไปบายเพิ่นค่ะ คุณตาบุญก็ได้ไปสวมกอดจากข้างหลังค่ะ มือเอาไปแปะหน้าเอิกเพิ่นค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคุณตาบุญเพิ่นว่ารู้สึกว่า หัวนมเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เป็นคือน้ำตำมือเนาะค่ะเนาะแทงมือของคุณตาค่ะ คุณตาเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นตีแนวทางตัวเลขให้ตัวเลขสิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปฟังนำกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะอาวุธค่
ครับครับครับ
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
กับสวัสดีค่ะ
วันดีวันดี
สวัสดีค่ะ คุณตาบุญค่ะ
เออวันดี
ค่ะวันนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาบุญเนาะค่ะตาบุญนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้ตาบุญเว้าให้เราฟังเนาะค่ะเนาะฝันจังใดค่ะ
ฝันบ่
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่าหันบ่จักเราเฒ่าประมาณ50กว่า
ค่ะ
เราก็มายืนฟ้าโตเนาะเราก็เอาทั้งขางมาใส่ข่อยข่อยก็อยู่ข่อยก็เลยจักเราเว้าอีหยังแล้วว่าบายข่อยที่ละเราว่าจั่งซี้
ผู้เฒ่าผู้หญิงแม่นบ่คุณตา
อืม
เออ ผู้หญิง
หัว
ค่ะ
บายข่อยที่ข่อยก็เลย ให้บายอยู่ซั่นบ่ตัว
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ได้คะนีหยังหยังดอก
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้คิดหยังใด
อันแนวเพิ่นมาถามให้บายเนาะ
เออข้อยก็เลยไปบายเลาเบิ่งบายกอดทั้งหลังเลา
โอ้ค่ะ
บัดนี้มือผัดแปะแปะนมเลาอยู่จั่งซี้นะ
ค่ะ
บ่บ่บ่ได้กำลงเดะ
อืม
ค่ะ เอา
ค่ะ
ค่ะ
แปะ
เออ แปะ
ค่ะ
คือหนามนี่ข้อยก็ถกมือออก
หัว โอ้เป็นแบบคือน้ำ
เป็นแหลมๆแม่นบ่
เออ เป็นแหนมข้อยเจ็บมือข้อย
มันแทงมือบ่แทงมือเลยบ่
ค่ะ
เออ
อืม
แบบหนามแหลม ๆ เลย
เออ มันแข็งแกแดอยู่
เลยเอามือทกออก
โอ
ถกออ้กมันเจ็บมือ
ค่ะ
จนเจ็บมือ
เออ คือมันสิปักมือจั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นเฒ่าบ่ค่ะ
50ไปหา60
โอ้ยเนาะ
ค่ะ ก็ก็ถือว่าฝันแปลกอยู่เนาะ
ค่ะ
จับนมกลายเป็นหนาม
ก็บ่ได้คะเนียงว่าอยาก
หนามคือหนามหยัง
หา
คุณพ่อ ค คือหนามหยัง หนามบักทุเรียนหรือหนามอันเดียว
มันจักแล้วมันแข็ง
หนามแข็ง
มันแข็งปลายหัวนมเลานั่นล่ะ
แข็ง โอ
โอ
ความห้มายเลา
้
ค่ะ
ค่ะ
หัวนมเลา
แต่ว่าก็บ่ได้กำได้หยังแบ
บ่บ่บ่
แปะไว้ซะเนาะ
แปะไว้ซื่อ
แปะไว้ แต่ว่าแข็งบัดนี้
ซอ แข็งปักมือข้อยจนเจ็บๆนะ
อืม
ค่ะ จนจนทกมือออกเนาะ
เออ
ตกใจบ่ในขณะนั้น
ข้อยก็หาเมื่อเนาะ
รู้เมื่อเลย
เออ ข้อยก็เลยหาเมื่อ
อืมฝันแปลกเนาะ
สิว่าแนวนี้
เพิ่นมานำกันจักคนคุณตา
ผู้เดียวเลานี่
ไปพ้อกันอยู่ไสคุณตาคะ
ไปจักแม่นพ้อไสเลายืนจักเลาคุยอิหยังกับไผนะ เลาจะเสียงงวกมาทางข้าง
ค่ะ
บายติล่ะเลาว่า
งั้นเพิ่นว่าคิดว่าคุณตาอยากสัมผัสเพิ่นจั่งซี้บ่คะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้จับให้บายได้
บ่ข้อยก็บ่ข้อยก็อยู่พอข้อยอยู่เดะ
บ่อยากจับ
ค่ะ
เออ
แม่นบ่
เออ
เพิ่นหั้นบอก
ข้อยก็บ่ เลาบอกข้อยนะ
ก็เลยไปสวมกอดข้างหลังเพิ่น แล้วก็เอามือนี่มาแปะ
เออ แผลนมแล้ว
หน้าเอิกเพิ่นเนาะ
เออ หน้าเอิกเพิ่น
ผัดรู้สึกว่าเหมือนหยังแทงมือจั่งซี้บ่คุณตา
เออเป็นแทงมือแข็งเกเรแหล้ว
เจ็บแปลบแปลบ
หัวนมเลาแข็งเกเรคือหนาม
เป็นแหลม
เออข้อยจนถกออก
ค่ะ
ตกใจบ่อัน
แข็งนะเกเรอยู่
ๆเออ
ค่ะ ในใจนั่นตกบ่ในความฝัน
บ่ บ่ก็บ่ตก แต่ว่า
หากเจ็บแม่นบ่
นมคนอิหยังจั่งเป็นแนวนี้วะข้อยคิดในใจข้อยในความฝัน
อืม
ค่ะ
แต่ปกติแล้ว คิดว่าบ่แม่นนมคนเนาะ
เออ
สงสัยสิเป็น
ผีเลยเป็นผี
เป็นผีก็ ก็ว่าได้เนาะ
เออ
คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นบ่คะคุณตา
บ่บ่บ่ได้คุ้นกับเลา
บ่รู้จักเลย
บ่รู้จักชื่อเลา
สถานที่ที่อยู่ที่เห็นกันที่ได้สวมกอดเพิ่นนั้นก็บ่คุ้นบ่เคยบ่
บ่ เลาก็อยู่ถนนถยังธรรมดาเรานี่นะ
อืม
เลาก็คุยกับไผ แต่ผู้คุยนำเลาหั้นบ่เห็น แต่เลาเว้ากันอยู่นะ
ความรู้สึกตอนในความฝันนั้นคือจั่งเพิ่นเว้ากันกับไผ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าคนผู้นั้นน่ะบ่เห็น
บ่
เห็นแต่ผู้หญิงผู้นี้ผู้เดียว
เห็นแต่ผู้หญิงปาโตเดะ
อ๋อ
นุ่งแต่สิ้นอยู่นี่
โอ้นุ่งแต่
ตนโต
เสื้อบ่
สิ้น
เลานี่เลาปาเดะเสื้อเลาบ่นุ่งเดะ
ใส่ ค่ะ
อ๋อ
ที่แน่ๆเป็นผีเนาะ
เป็นผีนั่น
บ่ใส่เสื้อใส่แต่ผ้าถุงเนาะ
เออ ใส่ผ้าใส่ผ้าถุง
ค่ะ
ใส่ผ้าถุงแล้วก็มาบอกให้จับเนาะ
เออ
ก็บ่แน่อาจเป็นผีลองใจเนาะ
ค่ะ
ผีลองใจก็เป็น เพราะว่านั่งอยู่ก็ว่ามาจับติล่ะ
เออ
ก็เลยกอดเบิ่ง
เออ
ผัดไปถือกนมบาดนี้ค่ะ
เออ
เจ็บเนาะ
เก็บ
ได้นั่งคุยกันเล่นบ่จังก่อน
บ่ บ่ บ่ได้คุย
แล้วนั่งไผนั่งมัน
เออ เลาก็ยืนเว้าของเลา ปิ้นหน้าไปทางพู้น
อืม
เลาเงียบงวกมาเบิ่งข้อยบายติเลาว่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ความหมายของเลาซื่อซื่อ
ซ้ำว่าผียั่วคนเนาะเสือบ่นุ่งเนาะเปลือย
ค่ะ
ค่ะแม่น
กายเนาะ
เออ
อืม
เสือบ่นุ่ง
ถ้าให้คุณตาแปลตัวเลขคุณตาสิแปลตัวใดคะ
จักสิแปลเท่าใดผู้เฒ่าเนาะเอาเอาต่อไปอีกก็คืนต่อไป ฝันเห็นป้าจันป้าจันอยู่เดชนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ฝันเห็นลุงจวนเลาก็ตายเบิดแล้ว
ตายเบิดทั้งสองคนแล้วแม่นบ่
บ่ยังยังไม่ยิง
ยังไม่ยิง
อืม
ค่ะ
ข้อยก็ว่ามันมีเจ็ดบ่ต่อต่อมาว่าถ้าขึ้นใหม่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจันก็เป็นเจ็ดความหมาย
ค่ะ
จวนก็เป็นเจ็ดจังซี้นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันน้ำเจ็ด
ค่ะ
คิดว่าคันมันเจ็ดก็สิซื้อเจ็ดเก้าเจ็ดอิหยังล่ะเจ็ดแปด
เจ็ดเก้าเจ็ดแปด
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ไปจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คันมันซื้อ
ความฝันแรกเด้คุณตาถ้าให้คุณตาตีนี่คุณตาสิตีตัวใดคะ
ฝันเห็นได้จับนมน่ะนะ
ได้จับนมเนาะ
แต่นางหนิงเพิ่นว่าเนาะพอฝันชุดนั้นมันออกเจ็ดหนึ่งหรือออกสิบเจ็ดนะ
ค่ะ
ฝันว่าได้กำนมเขาอะ
ค่ะ ตัวนี้ก็อาจอาจบ่แน่เนาะเพราะว่าเราบ่ได้กำเด้เราแบ
เฮาแบ
แบ แบสองมือ
แบแบนี่
แบแปะแปะ อืมแปะ
แปะจั่งซี้แหล้วนี่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
บ่ได้กำ
ข้อยก็ทกปั๊บโลด
ค่ะ
มันปากมือข้อยเด้ข้อยเจ็บ
อืม
มันบ่แม่นนมคนเด้
ค่ะ แต่ว่า
มันโลดแข็งเจแดอยู่
เพราะว่าหัวเกี่ยวกับหัวนหัว
แม่นเรา
หัวนุ่มเนาะห
แม่นเรา
ั วนี่ก็หาอยู่แล้ว
นิ่นลงก็บ่ลงนะ มัน
ค่ะ
ค่ะ
มันแข็งบ่ค่ะ
มันแข็ง
ส่ำว่าเป็นหนามซะเนาะคุณตาเนาะ
ส่ำว่าเป็นหนาม
หนามอยู่
ค่ะ
หนามเป็นหัวนมเพิ่นเนาะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้ ในความคิดของคุณตานี่ คุณตาสิเอาตัวใด มักตัวใด
จั่งว่าว่านี่ผู้เฒ่า
มือนี่
มือเป็นห้าบ่
ค่ะ
เออ
อ่ามือก็เป็นหาเนาะ
นมบัดนี้
นุ่ม
เออ
นมตาสิตีเป็นตัวใด
นุ่มนี่บางคนก็ตีได้สองอย่างบ่หนึ่งกับศูนย์
แม่น
เออ
ตีได้สองอย่าง
ก็
ส่วนตัวคุณตามักตัวใดคะ
มักมีศูนย์
มักมีศูนย์
เออมักมีศูนย์
หรือว่าหาศูนย์จังซี้ศูนย์หา
เออมักมีศูนย์
อืม หาศูนย์เนาะ
เพราะว่าผู้หญิงนั่นตามที่คุณตาเว้าก็
ตามมา
ก็ตายเนาะ
ว่าแม่น เพิ่นก็บ่รู้จักเพิ่นก็ส่ำว่าเพิ่นเป็นผีเนาะคุณตาเนาะ
เป็นผีเป็นผี
ผีก็สิสูนคือ
จากนี้
บ่เคย
เก่าเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
รู้จักกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
แข็งๆอยู่นั่นเนาะนมเพิ่น
บ้านนี้มียิ่งคนนั่นก็ไปเว้าอีกก็บ่เห็นตนเห็นโตคน
เลาก็ เลาก็ปาโตนะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
สิว่าจั่งใด <laughs> ก็ก็มีส่ำนี่ล่ะวะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีซ้ำ
ถ้าแม่นให้ตีให้แปลความฝันแรกก็ห้าศูนย์จั่งซี้บ่คะคุณตา
หาหนึ่งหาศูนย์จังซี่บ่
เออ คันคันสิเว้ามัน
ค่ะ
แม่นตรงๆของมันอีหลี
ค่ะ
ค่ะ
หาหนึ่งหาศูนย์เนาะ
5150 เนาะ
เออ
ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีมีมีเท่านั้น
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณตาบุญหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปัน
ม่วนม่วนเราบ่ได้คะนิ่งอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ม่วนมันฝันไปว่าลำมาลอยแบบเราเกี่ยวพันได้คุยกัน มันก็เรื่องหนึ่งต่างหาก
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้เราบ่รู้บ่ทราบมันฝันมาเอง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตาค่ะขอบคุณค่ะ
เออหวัดดี
ค่ะ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณตาบุญค่ะ คุณตาบุญเพิ่นให้แนวทางมา 51 50 79 78 70ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเลนหมุนเลนเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 คลิปนี้นุ่นน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของตาบุญกันทุกคนค่ะ นุ่นน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ